ตอนที่ สิบเอ็ด Alive ยังไม่ตาย เอาละครับผมกันต่อนะครับกับ A Plague Tale Innocence นะครับตอนที่ สิบเอ็ด กันแล้ว ทั้งสองคนก็เดินทางกลับมานะครับ ถึงปราสาทเรียบร้อยละ รวดเร็ว มาก
Look, it's her.
ดูนั่นสิ พี่ข้ามาแล้ว หลังจากที่ไปเอาหนังสือมานะครับ เมื่อ part ที่แล้ว เดินทางกลับมาถึงละไวมาก
Amicia!
แหมวิ่งไปเลยเว้ยแอมิเซีย ว่าไงจ๊ะ
So you succeeded?
Here!
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
I have to warn you,
นี่ไงแต่เตือนก่อนนะ
smells a bit burnt.
อาจจะมีกลิ่นไหม้
Who's he?
เขาเป็นใครหรือ
Roderick. But shh.
ลอตริก แต่
Uh, the Sanguinis Itinera.
อย่าบอกใคร
What is this book about?
แซงกวินิส อิทิเนราหนังสือเกี่ยวกับอะไรเหรอ
It's...
มันเกี่ยวกับ
It's the story of a little boy
เรื่องราว ของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
who's going to get a lot better now.
ที่จะหายดีขึ้นแล้ว
Right, I'm starving.
เอาละข้าหิวแล้ว
Anyone else?
มีใครหิวบ้าง
Me?
ข้า
Come and eat then.
งั้นไปกินเร็ว
I think we deserve it.
ทุกคนต้องกินข้าวนะ
You too.
เจ้าก็ด้วยลูคัส
Come in.
ข้ากำลังไป <laughs> ได้หนังสือใหม่ เห่อแป๊บนะฮะ <laughs> ได้อาวุธใหม่ในการปรุงยาแล้วนะครับ รักษาฮิวโก้ น่าจะได้แล้วมั้ง สามสัปดาห์ต่อมาครับผม ฤดูหนาวละ Winter is coming ธันวาคม หนึ่งสามสี่แปด แหมมีเป้าซ้อมด้วยนะฮะ อยู่มานานจนตั้งรกรากได้แล้ว
No, no, no!
ไม่ไม่ ไม่
Bloody hell!
อะไรวะ เนี่ย
That's no good.
ไม่ดีเลย
Hey, are you all right?
เฮ้ยเ จ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
It's nothing!
ไม่มีอะไร
Tell me,
แต่บอกข้า ที
this door, have you ever opened it before?
ประตูเนี่ ย เจ้าเคยเปิดมาก่อนไหม
It's stuck.
มัน ติด
It's the only place in the chateau we haven't been yet.
มันเป็นที่เดียวในปราสาทที่เราไม่เคย เข้าไป
Don't you want to see what's behind it?
เจ้าไม่อยากรู้เหรอว่าข้างในมี
Well, Hugo is asleep.
อะไร แต่ฮิวโก้หลับอยู่นะ เออ แต่ก็อยากรู้อ่ะ เปิดเลยแล้วกัน
Let's go take a look.
This, at least, I know
อย่างน้อย
how to do!
ข้าก็รู้ว่าทำยังไง เปิดแล้ว
There you go.
Well, that was
ได้ละ ว้าว นั่นมัน
efficient.
เจ๋ง ดีนะ
And almost painless.
แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วย
Come on, let's go.
มาเร็วเข้า ไปกันเถอะ
Whoa. Can you feel that?
ว้าว จะรู้สึกหรือเปล่าล่ะ
No, what?
ไม่อะไร เหรอ
When you enter a place that has been abandoned for a very long time,
เมื่อเจ้าเข้ามาที่เนี่ยในที่ที่ร้างรามานา น
there's something in the air.
ตรงนั้นมีอะไรบางอย่างด้วย
Yes, dust.
ใช่ไงฝุ่นเปล่าหินต่างหาก
No, the stones. It's like interrupting a conversation.
มันเหมือนกับ โดนขัดจังหวะการพูด เนี่ยฮะ
This is the first time I felt it here.
เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกแบบนี้
Hmm, that looks dangerous.
อืม อันตรายจังแฮะ
Let's avoid it for now.
เราปล่อยไว้ก่อนดีกว่า
Another door.
ประตูฝั่งนู้น
Shall we continue?
เปิดต่อไหม
Of course.
ไปเลยครับ
Let's see
ไหนดู สิ
where this
วันนี้
leads us.
พาเราไปไหน
Oh, the courtyard.
อ้อ
It's a shortcut.
คอร์ดยาร์ดนี่เอง ทางลัดสินะ โอ้มันนำมาตรงนี้เลยนี่หว่า โอเคมันก็ดีละ มาโต๊ะครับครับผม อัปเกรดของกันดีกว่า
Oh, hey, I almost forgot. I found something while I was doing some clearing.
ข้าเกือบ ลืมเลย ข้าเจออะไรบางอย่างนะ ตอนนี้ข้า กำลังเคลียร์ของอยู่น่ะ
Come take a look.
มาดู เร็ว
Another story about stones?
เรื่องหินอีกแล้วเหรอ
You're not far off.
อันที่จริงมันก็เกือบใช่อ่ะนะ โอเคมา เดี๋ยวนะ alchemy ผมอัพไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าตั้งแต่ part ที่เก้าแล้ว เออช่างมันแล้วกัน คอนเทนเนอร์ อ่าเรียบร้อย
Not bad. Not bad at all.
ไม่เลวเลยไม่เลวเลยจริงๆอัปเกรดไปแล้วแล้วมันหายไปได้ยังไงวะงงไปหมด อันนี้ผมเล่น save เดิมนะอยู่อัปเกรดก็หายไป ลอดดิกไปไหนละเอาอยู่ข้างล่าง โอเคลงบันไดมา
Amicia,
อามิ เซีย
come and see this.
มาดูนี่ สิเขาจะต้อง
You'll like it.
I'm coming.
ชอบมันนะเดี๋ยวข้ากำลังไป ไหนดูสิ มีอะไรให้เราดู
A fresco.
ภาพวาดนี่นะ
It's strangely familiar.
มันดูคุ้นแปลกๆ นะ
It includes the symbols of the pillars.
ใช่อันที่เจอบนเสาหรือเปล่า
This castle has things to tell us, huh?
ปราสาทนี้มีเรื่องเล่ามากมายเลยสินะ
And what is it telling us then?
แล้วเรื่องราวมาคืออะไร ล่ะ
I don't understand everything.
แม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจทุก อย่าง
I just think we'll be fine here.
แต่ข้าคิดว่าเราจะปลอดภัยที่นี่
Amicia!
เอมิเซีย
Come quickly! It's Hugo!
มานี่เร็ว ฮิวโก้เนี่ย
I'm coming!
โอ้ไม่นะ
Need me?
ข้ากำลังไป
Uh,
ต้องการข้าไหม
I'll call you. Come on!
เดี๋ยวข้าเรียกเจ้าเองไม่เป็นไร
Come on!
มาเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้นกับฮิวโก้หรือเปล่าลูคัส ทำไมถึงเรียบเรียกขนาดนี้
I'm here, Lucas!
เข้ามาแล้วลูคัส
Quickly! Hugo,
เร็วเข้า ฮิวโก้ได้โปรดนะ
please.
อย่าเป็นอะไรเลยลูกโอ้โห ยังไม่หายนะฮะ
It's getting worse and worse.
มันเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเยอะเลย
The macula is progressing too fast.
I realize that, Amicia.
มาคิวล่ากำเริบเร็วเกินไปละ
I'm doing my best.
ข้าทำดีที่สุด
I,
แล้ว
I mean, I'm trying to do what the book says, but it's going to take too long.
ข้าหมาย ถึง ข้าพยายามทำตามที่ หนังสือบอกแต่ ว่า มันต้องใช้เวลาอีกนาน
I need a proper laboratory.
ข้าต้องการห้องทดลองให้ดีกว่านี้
Like Laurentius had?
No, no.
อย่างที่ลอเรนเทียสมีเหรอเปล่าเปล่า
One with better equipment.
Well, perhaps my mother, at my home.
ที่ที่มีอุปกรณ์ดีกว่านั้น บางทีที่บ้านแม่ข้า
She must have had some equipment there.
แม่เจ้าต้องมี อุปกรณ์อะไรแน่ๆ เลย
You're right.
เจ้าพูดถูก
It's worth a try.
น่าจะลองดูนะ โอ้โห ขนาดเอาหนังสือมาให้ยังไม่ได้นะครับผมวันนี้ เอามิเซียลูคัส ยังไม่สามารถต้านทานเชื้อของฮิวโก้ได้เลยเนาะอันนี้ จะกลับไปบ้านเกิด แต่ก็ต้องเดินทางอีกไกล
I believe your twins are back.
ฝาแฝดเจ้ากลับมาแล้วนะ
Melly!
เม ลี่
You found him!
เจ้าเจอเขาแล้ว
More dead than alive.
มีคนตายเพียบเลยล่ะ
But yes.
แต่ก็ใช่
Amicia, we, we came because,
แอมิเซีย
well,
ที่เรามาก็เพราะว่า
Yes.
เ อ่อ
Arthur, you tell her.
อาเธอร์ บอกนางเลยดีกว่า
After our little adventure with your heretic burning friends,
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นน่ะ
I ended up in an Inquisition cell.
ข้าก็ไปลงเอยในคุกของพวกทหาร
One day I saw the guards accompany a prisoner who looked the worse for wear.
วันหนึ่ง ข้าเห็นพวกกากำลังพานักโทษที่ดูโทรมมามากๆ
Those bastards wanted her to tell them where her son was, so
พวกสารเลว นั่นต้องการให้นางบอก ว่าลูกชายนางอยู่ไหน
they threatened her.
พวกเขาขู่นาง
And I heard her name.
และข้าได้ยินชื่อนางด้วย
Beatrice de Rune.
Mother is alive.
เบียทริสเดรูนท่านแม่ยังไม่ตายเหรอ
She's alive.
ยังไม่ตาย
You managed to get Arthur out?
แต่เจ้าเอาอาเธอร์กลับมา เนี่ยนะ
It wasn't simple,
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก นะเชื่อข้า
believe me.
แล้วเจ้า
Forget it.
เออ ช่างมาเถอะนะ
I was nothing.
มันไม่มีอะไรหรอก
She...
แต่นาง
She's too important to the Grand Inquisitor.
นางสำคัญเกินไปสำหรับหัวหน้าทหาร
He, uh...
เขาเออ
questions her
ถามคำถาม
a lot.
They
นางเยอะมากเลย
torture her?
พวกเขาทรมานแม่ข้าหรือเปล่า
Hugo mustn't know anything of this.
ฮิวโก้ต้องไม่รู้สักอย่างเลยนะ
Even that she's alive?
แม้ว่าแม่เจ้ายังไม่ตายเนี่ยนะ
It might help him.
And what will we say when he wants to see her?
มันอาจช่วยเขา ได้ แล้วจะบอกอะไรเขาล่ะเกิดเขาคิดถึงแม่ขึ้น
Tell him nothing, all right?
มาล่ะ ห้ามบอกเขารู้ไหม อ้าวเฮ้ย
Oh no!
โอ้ไม่นะ
Hugo!
ฮิวโก้โอ้โหเฮ้ยชักเลยเว้ย
The next threshold, it's coming.
อาการระยะถัดไป มันมาแล้ว
We have to go at once.
เราต้องไปกันตอนนี้เลยที่บ้านข้าเดี๋ยวนี้
To my home. Now! Hugo, we'll stay here with him.
งั้นเจ้าไป เลยเดี๋ยวข้า
It will be all right, my little brother.
อยู่ฮิวโก้เองเจ้าต้องไม่เป็นไร นะ
I swear, this time we will heal you.
ข้า สาบาน คราวเนี้ยต้อง รักษาได้
All right. I'll get the Sanguinis Itinera
เอาละ ข้าจะไปเอาแซงกวินิสอิเทล่ามาให้
and some potions, and then we'll leave.
พร้อมกับขวดยาแล้วจะไปทันทีเลย โอ้โหอาการหนักขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะอันนี้ อ้าวจบแล้วเหรออันนี้โอ้โหเร็วมาก ตอนที่สิบสองครับผม All That Remain สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ อ่ะต่อเลยแล้วกันนะครับผมเพิ่งผ่านไปประมาณเจ็ดนาทีเองนะฮะแถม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  เรียกว่าเดินทางค่อนข้างไกลนะครับตัดมาถึงบ้านของอามิเซียเลย
We're here.
เรามาถึงแล้ว อามิเซีย
Amicia, you're going to be all right? Yes.
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
It's just
ใช่มันก็แค่
strange to be back.
รู้สึกแปลกที่ได้กลับมานะ
Let's go.
เราไปกันเถอะ โอเคมา
I never thought I'd come back here.
ข้าไม่เคยคิดว่าข้าจะกลับมาที่นี่มาก่อนเลย
Not so soon.
ไม่คิด ว่าจะเร็วขนาดนี้
We find the potions and we leave.
เราจะไปตามหา ขวดยา
We might even get home before sunrise.
แล้วเราก็จะกลับมาก่อนรุ่งสางงั้นก็ดีเลย
Fine by me. Look, the standard of the Inquisition.
ดูนั่นสิ ธงพลทหารนี่นะ
They still there? Let's be careful.
ยังอยู่อีกเหรอต้องระวังตัวให้ดีแล้วกันนะ โอ้ยดีเดี๋ยวกระตุก กระตุกโดนผีอีกแล้ว
Don't fall. Don't fall.
อย่าตกลงไปนะอย่าตกลงไป แม่น้ำ ตั้งแต่เหตุการณ์ part ที่เก้าคือไม่กล้าลงน้ำอีกเลย
What the hell is that?
นั่นมันอะไรเนี่ย
Look out, Lucas!
ลูคัส
What the... What's the matter with them?
พวกมัน
I don't know, but I don't like it.
มันทำอะไรกันเนี่ย ข้าไม่รู้แต่ข้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย
Let's get out of here.
ออกจากที่นี่กัน
They're not even paying attention to us.
มันไม่สนเราด้วยอ่ะ มันเหมือนมัน กำลังวนๆทำอะไร
A mating dance, perhaps.
สักอย่างอยู่เนาะอันนี้
Some animals have very strange rituals.
จับคู่สืบพันธุ์ละมั้ง
There's a difference between strange and terrifying, Lucas.
สัตว์บางตัวมันจะมีพิธีกรรมแปลกๆอยู่ มันมีความแตกต่างระหว่างแปลกกับน่ากลัวและลู
Why?
คัส
They're still animals.
พวกมันก็เป็น สัตว์เหมือนกันนี่นา
I'm starting to have doubts about that.
ข้าจะเริ่มสงสัยเหมือนกันแล้วล่ะ
Lucas, we'll deal with that later.
ลูคัส
Come on.
เราก็จัดการมาทีหลังได้ไหม เอาไปกันเถอะนะ
There must be a reason.
มันต้องมีเหตุผลสิ อากาศเปลี่ยนแปลง หนูก็เริ่มจะมีวิวัฒนาการมากขึ้นนะฮะ โอ้ฝั่งนี้ก็ด้วยว่ะ น่าจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศเนาะอันนี้ เออ มีการรวมตัวกันด้วย อ่ะโอ้ยกระตุกอีกแล้วอ๋อรู้แล้วกระตุกเพราะว่าอะไร
It looks like they don't want us to pass.
โหลดหนูนี่เอง มันไม่ต้องการให้เราไปจริง
Ah!
ด้วย
There are so many of them!
มันมาเยอะเหลือเกิน
When Hugo and I ran away,
เมื่อฮิโก้กับข้า หนีมาทางนี้
I remember something attacked the guards.
ข้าจำได้ว่ามีอะไรบางอย่างโจมตีพวกกาดด้วย
It's thanks to the rats that we were able to escape that day.
ต้องเป็น พวกหนูแน่เลยที่ทำให้เราหนีมาได้วัน นั้น
I see. This must be one of the first places they came from.
ข้าเข้าใจ ละ นี่ต้องเป็นที่แรกที่พวกหนูออกมา แน่ๆ
But it doesn't explain their behavior.
แต่มันก็ไม่สามารถอธิบายพฤติกรรมของเขาได้ อ๋อ ก็ว่าทำไมเราหนีไม่ได้สบายๆเลยนะครับ พวกกาดทำอะไรเราไม่ได้ ตั้งแต่ part แรกๆแล้ว เป็นเพราะพวกหนูนี่เองนะฮะ ที่ทำให้เรารอดมาได้ เอาละปะหาทางอื่นเข้าก่อนตอนนี้ครับ ข้างหน้ามีคบไฟ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
They're not welcome here.
อ่าโอเครถเข็น
I'll show them.
พวกมันไม่ต้อนรับที่นี่ ข้าจะให้พวกมันเห็น เอาหินมา ปาใส่ตรงนี้ครับอ่ะ ตัดโซ่ก่อนอันดับแรก อือหือ
This is my home. Do you hear me?
นี่คือบ้าน ข้า ได้ยินไหม
My home!
บ้านข้า ไปซะเรียบร้อย ประกาศศักดาชัดเจน หายเกลี้ยง <laughs> ข้างหน้าเราโอ้โหหนูยังอยู่เหมือนเดิม
More rats. The domain is straight ahead.
มีหนูเพียบ เลยนะ แต่บ้านข้าอยู่ข้างหน้า โอเคไปข้างหน้าไปไม่ได้ต้องไปข้างๆก่อนดีกว่า จุดไฟครับผมอินิเฟอร์ ปาใส่กองฟาง ไหนดูซิข้างในบ้าน มีอะไรเก็บไหมมีนะครับโอเค แต่ต้องกำจัดหนูก่อนว่ะอันดับแรก โอดอริส ไม่น่าได้มั้งอันนี้เอานี้ดีกว่าลูมิโนซ่า ชัวร์ดีชัวร์ดี ปื้มหมด <laughs> เข้าไปได้เลยโอเค เอ้ยยังมีหนูอยู่ว่ะอันนี้ ต้องรีบละ
Mother's reed pen.
ปากกาขนนกของแม่นี่นะ
She used to write all her letters here before sending them by pigeon.
ท่านเคย ใช้เขียนจดหมาย ก่อนที่จะใช้นกพิราบส่งสารข้าทิ้งไว้นี่ไม่
I can't leave it here. She was very attached to it.
ได้ แม่ข้าชอบ มันมากๆข้าว่ามันคงจะดีแหละถ้าเจ้าเก็บไว้น่ะ
I think she would be touched if you kept it.
มาไหนดูสิเก็บของ
There! A door!
นั่นไงประตู อ้าวล็อกจ้า
Closed. There's a chain on the other side.
มันปิด น่ะ ยังมีโซ่อีกฝั่งหนึ่ง
Wait, the lantern!
เดี๋ยวก่อนนะโคม ไฟนั่นไง
They must have used it to get their troops through.
พลทหารต้องใช้ มันผ่านทางแน่ๆเลย
Good idea. I'll have a clear shot.
ความคิดดี
You can go back down.
ข้าจะได้หามุมยิง
Tell me when you're ready.
บอกข้าเมื่อพร้อมนะ โอเคโหทำการเป็นทีมแล้วกันเนาะอันนี้ให้ลูคัสสาดไฟไป
I'm there. Here we go.
ข้าพร้อม แล้ว เอาแล้วนะเจ้าขยับได้เลย
You can move.
โอเคมาเตรียมหินไว้ก่อน เดี๋ยวต้องไปปลดล็อก ประตูนะ ครับ
Shoot it on me, all right?
ส่ง ไว้ที่ข้านะโอเค
You have meant to help you.
ไม่มีเจ้าข้าคงไม่รอด เจอประตูแล้วนี่ไง มีโซ่อยู่ ตัดทิ้งเรียบร้อย เอาละไปฝั่งนี้ต่อนะฮะ เดินตามนี่เลย
That system works really well. I'm ready.
ระบบนี้ดีจังเลยนะ
Don't forget me.
อย่าลืมข้าละกันล่ะ ไม่ลืมอยู่แล้วมานี่
Thank you.
ขอบใจเจ้ามาก โอเค วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
Uh, Lucas, we're not alone.
อ้าวชิบหายลูคัส
Oh.
เราไม่ได้อยู่คนเดียวละ โอ้โอทหารจ้า ทหารจ้า
A guard. He's still alive.
เขายังไม่ตายนี่นา
Help me!
ใครก็ได้
The rats.
ช่วยข้าด้วยพวกหนู มีหนูเหรอมีหนูเหรอ
You, tell me, how many of you are there?
บอกมาซิว่าเจ้ามากี่คน
Oh, it hurts. I don't want to die.
มันเจ็บ มาก
Not like this.
ข้าไม่อยากตายแบบนี้
Like this, you executed my family.
แบบนี้เหรอเจ้าฆ่าครอบครัว
You deserve a painful death.
ข้า เจ้าสมควรตายอย่างทรมาน
Please have mercy.
ได้โปรด
Don't you ever use that word.
เมตตาข้าด้วย อย่าพูดคำนั้นเด็ด ขาดนะ
I'm not going to get anything useful out of him.
ถ้าทางคงไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันแน่ๆยังไงก็ต้องฆ่ามันอยู่ดีเพราะว่ามันฆ่าพ่อแม่เรานะครับ แค้นเหลือเกิน <laughs> เอมิเซียมา หินจุดไฟ เปิดทางก่อน อันดับแรกต้องเคลียร์ทาง ไปไงวะ อ๋อใช่ โอดอริส ตามไปตรงนู้น ไปพวกหนู วิ่งไปหาเลย นั่นแหละ อ้าว ตรงนี้ก็มีคนหนึ่ง
Who are...
พวกเจ้า
Who the hell are you?
พวกเจ้าเป็นใคร
The daughter of Robert and Beatrice de Rune.
ข้าเป็น ลูกสาวของโรเบิร์ตและเบียทิสเดรูน
No.
โอ้ไม่ได้โปรด
Please, please have mercy.
อภัยให้ข้าด้วย
Shut up.
เงียบซะ
I'm leaving you to your fate.
ข้าจะปล่อยให้เจ้าตายทรมาน ให้เผชิญโชคอย่างหาที่สุดไปได้ เอ้ย เดี๋ยวต้องจัดการทีละคน ต้องให้หนูมันแทะอ่ะอันนี้ ถึงจะสะใจ อืม ตรงนู้น มันเป็นโคมไฟใช่ไหม ตัดไฟพอ ไปพวก
Here you go.
เรียบร้อย
He's all yours.
นี่แหละ หนู รับประทานเลยลูก เรียบร้อย โดนรับประทานไปแล้วหนึ่ง
He got what he deserved.
เขาสมควรตายแล้ว
Monsieur.
Hey,
เอมิเซีย เฮ้ย
still there?
ยังอยู่ไหม
Answer me.
ตอบข้าที สารเร็ว
What have you done?
เจ้า ทำอะไรลง ไป
Justice for my family.
สันติภาพเพื่อครอบครัวข้า
Pay for this.
เจ้าต้อง ชดใช้
I've already paid because of you,
ข้าชดใช้ไป แล้ว
but I refuse to lose anyone else, you hear me?
แต่ข้าจะไม่ยอมเสียใครไปอีก จะเข้าใจไหม
It wasn't dangerous.
เขาไม่ อันตรายสักหน่อยแต่อย่างนี้ปลอดภัยกว่า
It's safer this way.
อ่า ลูมิโนซ่าหมดแล้ว เอานี้แล้วกัน โอโตริสก็พอ ล่อหนูไปอีกฝั่งหนึ่ง เข้าไปเอาของแป๊บหนึ่งฮะ โอเค รีบออกมาเลย รีบออกมาเลย ไป ตรงนี้เคลียร์ แล้วก็กล่องนี้เปิดของมา หนังสัตว์นะครับ แอลกอฮอล์ หมดแล้ว มา โต๊ะครับ โอ้โห อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยนะครับ คราฟของได้อย่างเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร ลูมิโนซ่าก่อนอันดับแรก Extinguish นะครับ คราฟได้แค่สี่อัน Devorantis เอาให้เต็มไปเลยนะครับ เต็มสิบสี่ Ignifer เอาให้เต็มครับ เต็มสิบสี่เหมือนกัน เรียบร้อย ครบถ้วนสมบูรณ์ ฟูกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ตรงนี้มีของไหม ไม่มี โอเค เข้าประตูตอบเลยดีกว่า
We're here.
เอาละ ลูคัส
Lucas, behind this door.
หลังประตูนี้
I understand.
ข้าเข้าใจ
I'm with you.
เข้าไปกับเจ้าด้วย
Let's go.
เราไปกันเถอะ
Oh.